ウソップと決闘し、
หลังจากต่อสู้กับอูซบพวกลูฟี่ได้ประกาศแยกทาง
決別を告げたルフィたちは
จากนั้นก็มอบ Going Merry ให้อูซบและไปพักในโรงแรม
ゴーイングメリー号 を明け渡し、宿屋で過ごすことになった。そこへ
ที่แห่งนั้นเองทุกคนก็ได้รับข่าวร้ายอีกครั้ง
さらに不穏な知らせが一味にもたらされる。チョッパーと行動を共にしていたロビンが
นั่นคือโรบินที่อยู่กับชอปเปอร์ได้หายตัวไป
行方不明になったのだという。
変なやつに話しかけられて
มีคนท่าทางแปลกๆมาชวนคุยแล้วก็หายตัวไปเลย
いなくなっちまったんだ。ごめんよ、
ขอโทษนะ
俺が目を離したから。
เพราะฉันคลาดสายตาไป
そんな中、
ระหว่างนั้นจู่ๆก็เกิดเรื่องขึ้น
突如として事件が発生。ウォーターセブン市長
นายกเทศมนตรีวอเตอร์เซเว่นไอเบิร์กถูกใครบางคนลอบจู่โจม
アイスバーグが何者かの襲撃を受けたのだ。
アイスバーグさんを襲った犯人の一人は
หนึ่งในคนร้ายที่จู่โจมคุณไอเบิร์กคือนิโคโรบิน
ニコ・ロビンだ。お前らの仲間だろうが。
พรรคพวกของนายไม่ใช่เหรอ
アイスバーグの証言
จากปากคำของไอเบิร์ก
ロビンは
โรบินได้ถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่า
暗殺未遂の容疑をかけられ、
ทุกคนถูกโจมตีด้วยช่างต่อเรือของบริษัทกาเลลาคอมพานี
一味はガレーラカンパニーの職人たちの襲撃を受ける。一方、
อีกด้านแฟรงกี้
フランキー一家を束ねる棟梁フランキー、
นายช่างซึ่งเป็นผู้นำตระกูลแฟรงกี้ก็โกรธแค้นพวกลูฟี่ที่ทำร้ายลูกน้องของเขา
ルフィたちに子分をやられた怒りに
จึงคิดวางแผนที่จะเอาคืนทุกคน
一味への復讐を企てていた。
次こそ消してやるさ。
เจอกันครั้งต่อไปฉันจะจัดการมันเอง อู้ฮ่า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 
さすがは1 億の首。
สมกับที่มีค่าหัว 100 ล้านแก่งไม่เบานี่นะ
なかなか骨が。
さまざまな思惑が渦巻く中、
ท่ามกลางความคิดที่สับสน พวกลูฟี่ก็ได้ตกลงกันว่า
ルフィたちは事件の真相をつかむべく、
จะตามหาโรบินที่หายตัวไป
姿をくらましたロビンの行方を追うことに決める。
เพื่อตามหาความจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
俺は信じねえ。
ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันจะต้องรู้ความจริงให้ได้
本当のことが知りてえ。ロビンを捕まえるんだ。
ไปจับตัวโรบินกัน
まったく、
ให้ตายสิ
市長襲撃なんて濡れ衣のいいとこだ。
จู่โจมนายกเทศมนตรีอะไรเนี่ยใส่ร้ายกันชัดๆต้องรีบหาตัวโรบินจังให้เจอ
早くロビンちゃんを見つけねえとな。
くんくん。
ฟุตฟิต ฟุตฟิต หือ
どうしたチョッパ
เป็นอะไรไปชอปเปอร์
ロビンちゃん。
โรบินจัง โรบิน
どこにいたんだよ。
ไปอยู่ไหนมา
探したんだぞ。
ตามหาอยู่เลย
みんな心配してる。
ทุกคนกำลังเป็นห่วงนะกลับด้วยกันเถอะ
一緒に帰ろう。
いいえ、
ไม่ละ
私はもう
ฉัน
あなたたちのところへは戻らない。
จะไม่กลับไปอยู่กับพวกนายแล้ว
ここでお別れよ。
ขอลาที่นี่นะ
この町で。
ที่เมืองนี้
何言い出すんだよロビンちゃん。
พูดอะไรออกมาน่ะ โรบินจัง
ああ、そうか、
อ๋อ ใช่แล้ว
新聞のことだろう。
เรื่องหนังสือพิมพ์สินะ
気にすることねえよ。
ไม่เห็นต้องสนใจเลย
俺たちは誰一人信じちゃいねえし、
พวกเราไม่มีใครเชื่อหรอก โจรสลัดก็มักจะถูกใส่ร้ายบ่อยๆอยู่แล้วล่ะ
濡れ衣なんざ海賊にはよくあることだ。
そうね。
นั่นสินะ
あなたたちには
ขอโทษด้วยที่ทำให้พวกนายถูกใส่ความทั้งที่ไม่มีหลักฐาน
言われのない罪をかぶせて悪かった。だけど
แต่ว่า
私にとっては偽りのない記事よ。
สำหรับฉันแล้วมันไม่ใช่ข่าวปลอม
昨夜
เมื่อคืน
市長の屋敷に侵入したのは確かに私よ。
คนที่บุกรุกคฤหาสน์ของนายกเทศมนตรีเป็นฉันจริงๆ
え？
เอ๋
私には
ฉันมีความมืดที่พวกนายไม่รู้
あなたたちの知らない闇がある。闇はいつか
ความมืดนี้จะทำลายพวกนายเข้าสักวัน
あなたたちを滅ぼすわ。
ロビンちゃん、
โรบินจัง
何言ってんのかわからねえよ。
พูดอะไรนะ่ะไม่เห็นเข้าใจเลย
ロビン、
โรบิน
一緒に帰ろう。
กลับไปด้วยกันเถอะ
みんなにもよろしく伝えてね。
ฝากบอกทุกคนด้วยนะว่า
こんな私に
ขอบคุณที่ดีกับฉันเสมอมา
今までよくしてくれてありがとう。さよなら。
ไซโยนาระ ลาก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนสิโรบินจัง
ちょっと待てよ、ロビンちゃん、
เลิกล้อเล่นสักที
冗談やめろ。
ロ
โรบิน
さっきロビンちゃんが言ったこと、
ไปบอกเรื่องที่โรบินจังพูดเมื่อกี้กับพวกลูฟี่เถอะ
ルフィたちに伝えに行くぞ。ガレーラの職人どもがうようよしてやがる。
พวกช่างของกาเรลายั่วเยี้ยไปหมด รวมกลุ่มกันไว้ดีกว่า
集まった方がいい。
ロビンは
โรบิน เกลียดพวกเราแล้วหรือเปล่านะ
俺たちが嫌いになったのかな。
チョッパー、
ชอปเปอร์ จำไว้อย่างหนึ่ง
一つ覚えとけ。女の嘘は
ลูกผู้ชายน่ะ ต้องให้อภัย
許すのが男だ。
คำโกหกของผู้หญิง
あいつらがアイスバーグさんを襲った一味か。
เจ้าพวกนั้นเป็นคนทำร้ายคุณไอเบิร์กอย่างนั้นเหรอ ยกโทษให้ไม่ได้
見逃してくれる雰囲気じゃね
บรรยากาศแบบนี้คงไม่คิดจะปล่อยไปสินะ
え。ロビンちゃんを探さなきゃいけねえのに。
ทั้งๆที่ต้องตามหาโรบินจังแท้ๆเชียว
アイスバーグさんを。
บังอาจมาทำร้ายคุณไอเบิร์ก เจ้าพวกหมวกฟาง บ้าเอ้ย
しゃあ。
ต้องจับโรบินให้ได้ ไม่อย่างนั้นพวกเราก็ไม่มีทางรู้เรื่องอะไรได้เลย
ロビン本人が認めてんだ。
โรบินเองก็ยอมรับแล้วยายนั่นเป็นคนทำร้ายไอเบิร์กไม่ผิดแน่
あいつがアイスバーグを襲ったのは間違いない。なら、
ถ้าอย่างนั้น
ロビンはもう一度アイスバーグ。
โรบินต้องเล็งโจมตีไอเบิร์กอีกครั้งแน่นอน ไปจับเธอตอนนั้นกันเถอะ
そこを捕まえるぞ。情報が街中に広がってる。
ข้อมูลกระจายไปทั่วเมืองแล้ว ต้องเคลื่อนไหวแบบระวังตัวแล้วล่ะ
むやみに動くわけにはいかねえ。造船ドックの方はまだ静か。
ทางด้านฝั่งอู่ต่อเรือยังเงียบสงบอยู่พวกเราไปหาข้อมูลจากตรงโน้นกันเถอะ
あそこで情報を集めてみよう。
ไอ้คนที่ชื่อหมวกฟางลูฟี่อยู่ที่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้ ตระกูลแฟรงกี้ปรากฏตัว แฟรงกี้ หมอนั่นคือคนที่ทำร้ายอูซบสินะ อัดแฟรงกี้ให้กระเด็น แกคือคนที่ชื่อลูฟี่งั้นเหรอ มาอาละวาดตอนที่คนเขาไม่อยู่เอาไว้ น่าดูเลยนี่หวะ แกคือแฟรงกี้งั้นเหรอ ถ้าฉันไม่ได้อัดแก คงไม่สาสมแก่ใจแน่ เฮ้ย ที่อู่ต่อเรือมีเรื่องกันแฮะ ไปรวมคนมาเร็ว แบบนี้ก็หาข้อมูลกันไปได้พอดี คงต้องลอบเข้าไปในกาเลลาคอมปานีอย่างเดียวแล้วละมั้ง
いきなり乗り込むには守りが硬すぎる。
การคุ้มกันรัดกุมจนไม่น่าลอบเข้าไปได้ ต้องสร้างความวุ่นวายเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจพวกช่างต่อเรือ
騒ぎを起こして職人たちを引きつけるんだ。フランキーとかいう野郎がやったみてえに、
ถ้าทำลายข้าวของให้สะดุดตาเหมือนเจ้าคนที่ชื่อแฟรงกี้ทำ
目立つものを破壊すれば注意を引く。
ก็เบี่ยงเบนความสนใจได้แล้ว ทำลายเคนเพื่อดึงดูดความสนใจของคนงานกาเลลาที่หน้าสำนักงานใหญ่ ซูเปอร์ตัวชั้นอาทิตย์นี้ ตรงโน้นวุ่นวายกันจังแฮะ ฝีมือกลุ่มหมวกฟางเหรอ
うまくいったか。
เป็นไปตามแผนแฮะ
この調子で騒ぎを起こすんだ。
สร้างความวุ่นวายต่อเลย
あれがロビンちゃんの本心とは思えねえ。
ฉันไม่คิดว่านั่นเป็นใจจริงของโรบินจังหรอก พวกเราต้องไปหาแล้วคุยอีกรอบแล้วล่ะ
ガレーラカンパニー前の守りが薄くなってきた。
การคุ้มกันทางด้านหน้ากาเลลาคอมพานีเริ่มลดลงไปแล้วแฮะ เฮ้ย คนข้างนอกประตูลดลงแล้ว ส่งกำลังเสริมมา
扉が開いたみてえだ。
ประตูเปิดแล้ว ใช้โอกาสนี้บุกเข้าไปเลย เอาละใครอยากจะโดนฟันเป็นรายต่อไป ไม่เป็นไร ฉันใช้สันดาบ
ニコ・ロビン、
นิโค โรบิน
もう一度お前に会いたかった。お前が世界を滅ぼす前に。
ฉันอยากพบเธออีกครั้ง ก่อนที่เธอจะทำลายล้างโลก
今世界中で
ตอนนี้คนที่จะถอดรหัสโพเนกริฟได้มีแค่เธอคนเดียว
ポーネグリフを解読できるのはお前一人。世界で唯一
ตัวตนเพียงหนึ่งเดียวบนโลกที่ทำให้อาวุธโบราณ
古代兵器を復活させれる存在が
คืนชีพได้คือเธอ
お前だ。
なぜあなたが
ทำไมนายถึงรู้เรื่องของโพเดกิฟ
ポーネグリフの存在を、それに
และยังรู้ไปถึงเรื่องอาวุธ
兵器のことまで。
俺は
ฉันมีแบบแปลนของอาวุธโบราณพูตัน
古代兵器プルトンの設計図を持っている。
ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะร่วมมือกับเจ้าพวกนั้นโดยไม่รู้เรื่องแบบนั้นนะ
そんなことも知らずに奴らに協力しているとは呆れたな。
あなたは私の何を知っているの？
นายรู้เรื่องอะไรของฉันเหรอ
世界政府
รู้ไหมว่ารัฐบาลโลกทำให้ชีวิตฉันวุ่นวายแค่ไหน
私の人生がどれほど狂わされたか。
それほど嫌う政府に、
แล้วทำไมถึงช่วยเหลือ
じゃあなぜ加担する？
รัฐบาลที่เกลียดชังขนาดนั้นล่ะ
全てを捨てても叶えたい
เพราะมีความปรารถนาที่อยากให้เป็นจริง
願いがあるからよ。
ต่อให้ต้องทิ้งทุกอย่างไปไงล่ะ
願い？
ความปรารถนา
お前の願いってのは？
ความปรารถนาของเธอคือ
私を除く
การที่กลุ่มหมวกฟางทั้ง 6 คนยกเว้นฉัน
麦わらの一味の6 人が無事にこの島を出港すること。
ออกจากเกาะนี้ได้อย่างปลอดภัย
そのためなら兵器も呼び起こし、
ถึงกับจะปลุกอาวุธขึ้นมาเพื่อการนั้น
世界がどうなろうと構わないってのか。
โลกจะเป็นยังไงก็ไม่สนใจหรือไง
構わない。
ไม่สน
古代兵器プルトンの設計図、
แบบแปลนของอาวุธโบราณภูตันอยู่ที่ไหน
そのありか、多くの犠牲が出る前にお話しください。
กรุณาบอกมาก่อนที่จะต้องมีคนตายไปมากกว่านี้ด้วยครับ
アイスバーグさ
คุณไอเบิร์ก
な、
อะ
お前は
พวกแก
政府の人間だったのか。
เป็นคนของรัฐบาลหรอกเหรอ
ん。そう。
ใช่แล้ว
我々はサイファーポールナンバー9。
พวกเราคือ CP9
潜伏など造作もない任務。
ภารกิจแฝงตัวเนี่ยเป็นเรื่องง่าย
しかしこの件に費やす時間、
แต่มันไม่เหลือเวลาที่จะมาเสียไปกับเรื่องแบบนี้ได้อีกแล้ว
リミットを迎えました。話を続けましょう。
มาคุยกันต่อเถอะ
設計図のありかについて、
เรื่องที่อยู่ของแบบแปลน
実は我々には
ที่จริงแล้วเรามีสมมุติฐานอยู่ข้อหนึ่ง
一つの仮説があります。思慮深いあなたは、
นายเป็นคนรอบคอบมีความเป็นไปได้สูงที่คิดไว้ว่าตัวเองมีโอกาสจะถูกฆ่า
自分が殺される可能性を考えて、設計図が所有者を失わないよう、
จึงฝากแบบแปลนไว้กับใครสักคนเพื่อไม่ให้ขาดผู้ถือครอง
誰かに託した可能性が高い。ここで興味深い事実が、
ที่นี่มีเรื่องจริงที่น่าสนใจมาก
かつてこの島には
ครั้งหนึ่งที่เกาะแห่งนี้
トムという名の
มีช่างต่อเรือในตำนานที่ชื่อทอม
伝説の船大工がいて、
เขามีศิษย์ 2คน
弟子を二人取っていた。兄弟子はあなたで、
ศิษย์พี่ก็คือนาย
弟弟子はカティ・フラムという男。
ส่วนศิษย์น้อง คือชายที่ชื่อคาติฟูแลม
しかし、その男はすでに事故で死んでいる
ซึ่งชายคนนั้นน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว ด้วยอุบัติเหตุ
はずだった。だが弟弟子は生きている。
แต่แล้วศิษย์น้องยังมีชีวิตอยู่
フランキーと名を変えて、
เขาเปลี่ยนชื่อเป็นแฟรงกี้
設計図を託した相手が
ถ้านายเอาแบบแปลนฝากกับศิษย์น้องคนนั้นไว้
唯一の弟弟子なら、
พวกเราก็เข้าใจได้
我々も納得できる。あくまで仮説だったが、
สุดท้ายก็เป็นแค่สมมติฐานแต่ปฏิกิริยาของนายมันฟ้องว่าพวกเราเดาถูก
あなたのその反応が、それを的中だと告げた。
ว้า โรบิน เจอตัวจนได้
邪魔を。
เกะกะ
麦わらのルフィ、
หมวกฟางลูฟี่
わざわざ罪をかぶりに来てくれた。
อุตส่าห์มารับโทษถึงที่ด้วยตัวเองเลยเหรอ
お前、
แกพวกช่างต่อเรือนี่นะ
船大工の。わけわかんねえが、
ไม่รู้หรอกว่าไปไงมาไงแต่เอาโรบินคืนมานะ
ロビンを返せ。
悪いが我々は急いでいる。
โทษทีนะ แต่พวกเรากำลังรีบนะ
ブルーノ、相手をしろ。
บรูโน่ จัดการให้ที
ああ。
ได้ แก อย่ามาขวางทาง ฉันยังคุยกับโรบินไม่จบนะ
なんでこいつら
ทำไมเจ้าพวกนี้ถึงร่างกายแข็งขนาดนี้ แถมยังเร็วอีก
それが超人的大義六式の力だ。
พลังของรูปแบบทั้ง 6 ศิลปะการต่อสู้เหนือมนุษย์
我々CP9 はみんな得している。
พวกเรา CP9 เรียนรู้จนแตกฉานกันทุกคน
撤回。諦めろ。回転ドア。心しろ。ドアドア。エアドア。気が済んだか。
พอใจหรือยัง
我々 CP9 は
พวกเรา CP9
物心ついた時に
ได้รับการฝึกฝนเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายและเตรียมใจใช้ชีวิตเพื่อรัฐบาลตั้งแต่จำความได้
政府のために命を使う覚悟、人体の限界を超えるための訓練を受けてきた。世界政府の重要任務を任される我々と、
ความสามารถในการต่อสู้ของพวกเราที่ได้รับภารกิจสำคัญของรัฐบาลโลก
たかだか一海賊団のお前たちでは
กับพวกนายที่เป็นแค่กลุ่มโจรสลัดธรรมดาธรรมดามันต่างกัน
戦闘力が違う。我々はこれから重要人物を探さなければならない。
จากนี้พวกเราต้องตามหาบุคคลสำคัญ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
だがせっかくだ。最後に面白いものを見せよう。
จะแสดงเรื่องน่าสนุกให้ดูส่งท้ายก็แล้วกัน
猫猫の実、
ผลเนโกเนโก
モデルレオパルド。
รูปแบบเสือดาว
島の外まで飛べ。
บินไปให้ถึงนอกเกาะเลย ว้า
行くぞ。
ไปกันเถอะ
アイスバーグの弟弟子
ไปชิงแบบแปลนที่อยู่กับศิษย์น้องของไอเบิร์ก
フランキーの、いや、
แฟรงกี้
カティ・フラムの持つ設計図を奪いに。
ไม่สิ คาติฟูแลม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ